อัครสังฆมณฑลกรุงเทพกำหนดให้มีการเปิดซีนอดอัครสังฆมณฑลกรุงเทพอย่างเป็นทางการในวันที่ 17 ตุลาคม คริสตศักราช 2021 การประชุมซีนอดหรือสมัชชาซีนอดอัครสังฆมณฑลกรุงเทพนี้ พระศาสนจักรเน้นย้ำถึงการรับฟังเสียงของทุกคน เพื่อหาแนวทางการแก้ปัญหา การฟื้นฟู และพัฒนาชีวิตในทุกๆด้านของคริสตชน ท่ามกลางสถานการณ์ในโลกปัจจุบัน ในขณะเดียวกัน ขณะนี้ประชาชนหลายจังหวัดในประเทศไทยประสบปัญหาอุทกภัย ผู้ประสบภัยมากมายได้รับความเดือดร้อน โดยเฉพาะชุมชนคริสตชนในเขตอัครสังฆมณฑลกรุงเทพ ได้แก่ชุมชนวัดพระคริสตประจักษ์เกาะใหญ่ ชุมชนวัดมารีสมภพบ้านแพน และประชาชนในชุมชนต่างๆ ตามที่ทราบข่าวเหตุการณ์ปัจจุบัน ซีนอดจึงดูเหมือนจะเป็นคนละเรื่องกับผู้ที่ประสบภัย กับความยากลำบากจากวิกฤตการณ์อุทกภัยนี้ เพราะผู้ประสบภัยน้ำท่วมคงไม่สามารถให้ความสนใจกับการประชุมนี้ได้ หากแต่ว่าซีนอดครั้งนี้ใช้หัวข้อเป็นหนึ่งเดียวกัน มีส่วนร่วมและพันธกิจประกาศข่าวดี ดังนั้นขณะนี้จึงเป็นโอกาสอันดีที่จะทำให้เป้าหมายของซีนอดสำเร็จไปแบบภาคปฏิบัติตั้งแต่เริ่มประชุม คือการมีส่วนร่วมในการเป็นหนึ่งเดียวกันกับทุกคน ซึ่งแสดงถึงพันธกิจในการประกาศข่าวดี ผ่านทางการแสดงความรักที่เรามีต่อผู้คนที่ยากลำบาก ไม่ว่าจากภัยน้ำท่วม หรือสถานการณ์โควิด -19 ขอให้เราคริสตชนได้มีส่วนร่วมในการเป็นหนึ่งเดียวกัน เพื่อเพื่อนพี่น้องที่ทุกข์ยากลำบากได้แก่ 1. ร่วมกันสวดภาวนาวอนขอพระพรจากพระเจ้า เพื่อการประชุมซีนอด และสวดให้ผู้ที่ประสบภัยน้ำท่วม ผู้รับผลกระทบจากโควิด -19 ในขณะเดียวกัน เพราะเราเชื่อในพลังแห่งการภาวนา 2. มีส่วนร่วมในซีนอดด้วยการออกแรงกายและใจแสดงความคิดเห็นตามบทบาทของตนที่เป็นประโยชน์ต่อวัด ชุมชน พระศาสนาจักร ผ่านทางตัวแทนของวัดและองค์กรต่างๆ 3. มีส่วนร่วมในวิกฤตการณ์น้ำท่วมด้วยการออกแรง ช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมและโรคระบาดตามบทบาทของตน ได้แก่แบ่งปันปัจจัยที่มีแก่ผู้ประสบภัย ร่วมงานของวัดหรือองค์กรที่กำลังเข้าช่วยเหลือหรือแบ่งปันเครื่องอุปโภคบริโภค ตามจังหวะเวลาที่เหมาะสมตามกำลังของเรา ซีนอดและน้ำท่วมและทุกจังหวะของชีวิตคริสตชนจึงเป็นเรื่องเดียวกัน เพราะพระเจ้าสถิตอยู่กับเราในพระศาสนาจักรที่เป็นหนึ่งเดียวกัน